ไว้
ถ่ายไว้เลย
บึกแล้ว
อุ้ยดูมันออกใหญ่เลยว่ะ ออกไม่หยุดเลย
บึกบึกถ้าออกเงี้ย
โอ้โห
เนี่ย
ว่าแล้วจะค่อยๆออกอ่ะ
เอาไหมเนี่ย
โดนจนได้
ไม่เข้าเลย เนี่ย
อะไรเนี่ยบึกปะเนี่ย
พี่อ่านใจเย็น
เออมีสิทธิ์ว่ะ
อย่าอย่าอย่าไปเบรกมากไปไปเลย
โหไม่ได้พี่
ปล่อยมันออกไปบึกว่ะ
อดแดกเหมือนผมวันนั้นอีกแล้วดูหุ่นแล้วเนี่ย
ฮะ
อดแดกตามด้วย
โอ้โหดูดินี่ขนาดฝืนนะเนี่ยเบ็ดมันไม่ค่อยใหญ่มากอ่ะ
อือ
ดูดิ
เหี้ยแล้วใช้เบ็ดเล็กด้วย
ดู
เฮ้ยสายจะหมดแล้ว
เกาหัวเลยไม่รู้จะเอายังไงเลยเงี้ย
สายจะหมดรอกแล้วเนี่ย
ไปเลยพี่อ่านไปเลย
ยิ้ม <laughs> ถ้าเป็นผมยืนยิ้มเลยแหละ
นี่ยังเบรกไว้อยู่
มันเอาไม่ได้พี่มัน
น่าจะบึก
มันใหญ่จัดอะครับ
นี่เงานี่ตักไว้เหรอ
อ๋อยันยันมันไหนยันยันมันไหนอย่าเพิ่งไป ล้างมาก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เข้าเลยถ้าอย่างเงี้ย
เข้า
บึกแน่ๆครับ ระวังระวังหลุดอย่าอย่า
มันยึกไหมพี่เข้าบ้างไหมน่ะ
มันจะเข้าตอเดี๋ยวออกใจเลย
โอ้โห ไม่มีเรือด้วย
น่าจะบึก น่าบึกว่ะ
น่าจะบึก
ถ้าวิ่งวิ่งเงี้ยบึกแน่เลย
อดแดกพี่เชื่อผม
มีเรือป่ะ เรือยิ้มเรือใครอะ
มันไม่เข้า
นู่นกันเรือเคยอยู่ด้วย
มันละมันดันออก
ลองลองโทรหาแม่ดิ
ไม่รู้จักก็อีก
เอาหาตะนันดู
มันไม่น่าจะทันนะพี่
ถ้าเราดึงอ่ะหลุดแน่
นี่ฝั่งนู้นแล้วเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวถ้าหมดตะปูนแล้ว มาแล้วมาแล้วย้อนแล้วย้อนแล้ว
อือหือ
ไอ้ผมมันเล่นคนเล่นโหดอยู่แล้ว แต่เสียวเบ็ดอย่างเดียวอะดิ
เดี๋ยวไป
ไม่ใช่พี่มันโหดไม่ได้
อืมไปเรื่อยๆเล่นให้มันเหนื่อย
เข้าไหมเข้าแล้ว
มาละย้อนกลับมาละ
อย่าหย่อนมากนะอย่าหย่อนเหมือนมันสะบัด
ทำด้วย
ย้อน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 ก็ดีหน่อย
ย้อนมันย้อนเนี่ยมันย้อนระวังเข้าใต้แพ
ขึ้นไปอีกสาม
ตัวเนี้ย
สูตรสูตรบึงกำลานเนี่ยกระทุ้ง
เฮ้ยกระทุ้ง <laughs> พี่ใจเย็น
ไม่เอาเข้าใต้แพกระทุ้ง
อย่าอย่าไป
ผมไม่มั่นใจเบ็ดเหมือนกัน
อย่าไปอย่าไปสะบัดแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ดมันง้าง ให้เห็นตัวก่อน
เข้าตาหนูนั่นแบบ
แล้วเราอย่าไปอัดแรง
เบ็ดใหญ่ไหมเนี่ย
น่า
<laughs> ไม่รู้เลย
น่าจะเบ็ดเดี่ยวตัวนี้เบ็ดเดี่ยว
เบ็ดเดียวเบ็ดใหญ่ไหม
ปล่อย
ผมจะให้เก็บ
ไม่รู้จำไม่ได้ไงว่าเป็น
พี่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 
เดี๋ยวออกแล้วไล่เก็บไปหมดเลยพี่นาย
ช่วยช่วยเก็บเบ็ดหน่อยเก็บเบ็ดทั้งหมดเลยก็ได้
นี่มันขึ้นนู่นอีกไอ้เหี้ย
เออไล่เก็บก่อนเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ให้ได้ก่อน
เนี่ยอยู่นี่แล้วเนี่ย
พี่อย่าไปนี่มากปล่อยปล่อยอะไรมากนะ
อืมต้องปล่อยมัน